สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง Tiger Channel Entertainment พบกับ การทำอาหารพื้นบ้านของเรา วันนี้ คุณตุลาได้คั่วพริก ยกก่อน อาหารจะอร่อยต้องขึ้นอยู่กับคนทำที่เผ็ดจัดจ้าน วันนี้แกง กบช่วงหน้าฝน นะครับ นี้พัน พันพื้นเมือง นี่ไข่เต็มเลย ไข่เยอะๆนี้ถ้าจะเป็นตัวผู้ยิ้มหวานหน่อย เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า กบ สี่ตัวนี้จะเป็นเมนูอะไรเนื้อแน่นมาก แน่นๆ สุดยอด เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการทำต่อไปหลังจากเราคั่วพริก เสร็จคั่วอะไรครับ
กะปิครับ
เอากะปิ
ต่อไปเป็นกะปิ
ต้องกะปิ มาคั่วให้มันเพื่ออะไรครับเพื่อให้มันหอม ดู
ให้มันหอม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 เลย
น่า เติมไฟหน่อยเพื่อให้ กะปิได้ เซ็ตตัวเต็มที่ หลังจากนี้เอาไปทำอะไรครับ
เอาไปโขลกกับเครื่องแกงเครื่องเครื่องลาบครับ
อ๋อเครื่องแกงเครื่องลาบนะครับ เมนูวันนี้เราจะทำอะไรครับเนี่ย
ต้มยำกบครับ
ต้มยำกบ ตอนนี้ คือขั้นตอนการ ย่างน้องกบ ตัวขาวๆน่ารัก ขาใหญ่ ย่างเพื่ออะไรครับ
ย่างเพื่อให้มันมันหอมครับ
อ๋อหอมขนาดเนาะ สี่ตัวนี้ได้ประมาณกี่ถ้วย
สี่ตัวได้ประมาณ เป็นหม้อเหมือนกันนะครับ
เป็นหม้อ
เพราะเราจะใส่เครื่องเคียงลงไปด้วย
เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนต่อไปเลย นี่กบไอ้อย่างนี้กบดันพื้นบ่ อ่ะ
กบดันพื้น
เข้าท่าเด้อ เวลาย่างพอ สมควรมันจะดันพื้นเองนะ คนย่างพิถีพิถันขนาดเลยเนี่ย เอ้าเหมาะไอ้ เอาไปเป็นเขยที่บ้านได้อยู่ ยาของกินลำ อ้าวไฟลุกมกมกบะ เอ้า ต้องอีเลยอะ เมนูนี้เป็นเมนู บ้านๆนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียส อันนี้โต๊ด มันโต๊ดกะ นะมันโต๊ดกะพูดพูดเลย
ม่วนนี่นะกบก๊อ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 บ เฮ้ย
นี่แล้วแล้วเนาะแล้วแล้วเนาะ
เสร็จแล้วครับ นี่พร้อมรับประทานเลยครับ
เป็น เมนูกบ อ่าแหม ทำกินกินโชว์หน่อย แซ่บๆหน่อย เหมาะขนาด
สุดยอดเลยครับ
จบคลิป